สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมแทนคุณจิตต์อิสระครับวันนี้มาพบกันในรายการพลังงานวันนี้นะครับซึ่งวันนี้มารับหน้าที่แทนคุณอนุมานะครับเช่นเคยนะครับรายการพลังงานวันนี้ก็เป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวของความรู้ความเข้าใจเพื่อจะสามารถทำให้เราเข้าใจการใช้พลังงานให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและก็เช่นเคยนะครับรายการเราก็จะมีสาระดีๆทั้งเรื่องของพลังงานและก็เรื่องของการ เดินทางท่องเที่ยวไปทางที่ต่างๆนะครับช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ามาพูดคุยกับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับดร.พรายพล คุ้มทรัพย์ครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
กลับมาคุยกันต่อนะครับในช่วงสำคัญของรายการพลังงานวันนี้นะครับแน่นอนครับก็ต้องคุยกับท่านผู้นี้ครับซึ่งมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพลังงานเป็นอย่างดีนะครับท่านดร.พรายพล คุ้มทรัพย์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอเรียกอาจารย์เพราะก่อนหน้านี้ท่านอยู่ที่สอนอยู่ธรรมศาสตร์ด้วยนะอาจารย์
ใช่ครับใช่
อาจารย์สอนอยู่เศรษฐศาสตร์ใช่ไหมผมจำไม่ผิด
เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ครับ
อ่า ครับผม ก็ ก่อนที่เราจะคุยกันวันนี้หัวข้อจริงๆที่ผมได้เตรียมข้อมูลมาก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศหรือเรียกว่า
ครับ
PDP
PDP
Power Development Plan นะครับ
ใช่
เศรษฐศาสตร์กับพลังงานมันเกี่ยวข้องกันยังไงอาจารย์
เกี่ยวข้องกันมากเลยเพราะว่าเรื่องการพัฒนาเรื่องการทำแผนเนี่ย
ครับ
มันจะต้องเอาหลักเกณฑ์ในด้านเศรษฐศาสตร์
ครับ
นอกเหนือไปจากเรื่อง เทคนิคทางด้านพลังงานโดยเฉพาะยิ่งไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะฮะ เพราะว่าเศรษฐศาสตร์ สอนให้คน รู้ว่าควรจะผลิตยังไงควรจะใช้ยังไงเพื่อให้ได้ต้นทุนที่ต่ำที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุด
ครับ
อันนี้มันก็เป็น วัตถุประสงค์หลักเลยนะฮะของ PDP ของเราก
ครับ
็คือเราต้องการที่จะมีแผนในการพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้า ซึ่งทำให้ต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยในช่วง
ถูกลง
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำที่สุด
อืม
เท่าที่จะเป็นไปได้เพื่ออะไรเพื่อให้ อัตราค่าไฟที่เราจ่ายกันทุกวันนี้ ในที่สุดมันไม่สูงจนเกินไป
อืม เพราะว่าก็มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอุปสงค์อุปทานความต้องการกับความสามารถในการผลิตตอบสนองความต้องการ
ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
เพราะว่าหลักของเศรษฐศาสตร์อันนึงก็คือเรื่องของว่าการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีจำกัดเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ที่มีไม่จำกัดเพราะดูเหมือนว่าความต้องการในการใช้ไฟฟ้า
ครับ ถูกต้องเลย คุณแทนคุณเป็น นักเรียนเศรษฐศาสตร์ที่ดีมาก
อ๋อขอบพระคุณฮะผมสนใจฮะชอบอ่านหนังสือหลายเรื่อง
ดี
ก็คือเอ่อความต้องการของมนุษย์เนี่ยผมว่าเรื่องพลังงานไม่มีวันจำกัดนะ และนับวัน
ไม่มีวันจำกัด
ในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเพราะดูเหมือนว่าจะเป็นทางเลือกอย่างรถเนี่ยตอนนี้ก็มีรถไฮบริดที่ใช้ไฟฟ้าด้วยอะไรด้วยฮะ
ครับ ถูกต้อง ใช่ ครับ ก็มีการพูดกันว่ามนุษย์เราเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเวลายากจนเนี่ยนะฮะการใช้ไฟฟ้าไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่ก็จำเป็นที่จะต้องใช้
ครับ
แต่พอมีเงินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็จะซื้อซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ่าใช่ใช่เป็นอันดับแรกๆเลย
นะฮะเป็นอันดับแรกๆเลยนะทีวีตู้เย็น
<laughs> วิทยุ เดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์มือถือมือถือเนี่ยก็ต้องใช้อ่าฮะ
วิทยุคอมพิวเตอร์มือถือมือถือก็ต้องใช้ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน
ใช้ไฟฟ้าเยอะด้วยครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยมีความสำคัญ ต่อต่อมนุษย์ ในโลกปัจจุบัน
ครับ
มากรวมทั้งประเทศไทยด้วยแน่นอนอยู่แล้วครับ
แผนที่ว่าเนี่ยคงไม่ใช่เพียงแค่เพิ่งเริ่มต้นแต่ผมว่าคงต่อเนื่องกันมาพอสมควรแต่ว่าไฮไลท์ที่สำคัญที่จะมีการหยิบยกขึ้นมาเป็นวาระประชุมใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยคืออะไรครับ
อ๋อเราทำ มันก็เหมือนกับแผน ในอดีตนะฮะซึ่งเราทำมาหลายครั้งหลายคราแล้ว คืองี้ ต้องเรียนว่าขั้นตอนการทำงานของเราก็คือขั้นแรกเลยเนี่ยเราจะต้องดูว่าความต้องการในการใช้ไฟฟ้าในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยนะฮะ มันมากน้อยแค่ไหนเพียงใด
ครับ
อันนี้พูดแล้วมันเหมือนกับเป็น impossible
อืม
job นะ แต่ <laughs> จริงๆแล้วเราต้องทำมันนะเราก็ต้องทำมันนะมองไป
Mission Impossible
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าแล้วก็ถามตัวเองว่าประเทศไทยเนี่ย นะฮะคนในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนไม่ว่าจะเป็นร้าน
อืมอุตสาหกรรมอ่า
อาหารศูนย์การค้าอุตสาหกรรมต่างๆพวกนี้ต้องการใช้ไฟมากน้อยแค่ไหนเพียงใด
ร้านรวงครับ ครับ
นะและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงที่ใช้มากที่สุด
อืมช่วงพีคของมันอืมครับ
เป็นเท่าไหร่นะช่วงที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าพีคเป็นเท่าไหร่ ก็ส่วนใหญ่สำหรับประเทศไทยเนี่ย เนื่องจากว่าเราใช้ไฟฟ้า ในการ กับแอร์นะพูดง่ายๆนะฮะกับแอร์นี่ค่อนข้างมากนะเพราะฉะนั้นการใช้ไฟฟ้าก็จะอยู่อยู่จุดสูงสุดในช่วงหน้าร้อน
ครับ ครับ เมษายนนะตอนนั้นครับ
นะฮะ เมษาก็ได้หรืออาจจะเป็นพฤษภาก็ได้
พฤษภาครับอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณของเราก็คือ คำนวณอะไรเสร็จแล้วต้องบอกว่าในปีสมมติปีหน้าเนี่ยสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยจะต้องบอกเราว่าในช่วงสูงสุดเนี่ยต้องการ
ครับ
กำลังผลิตไฟฟ้าเท่าไหร่ นะฮะกำลังผลิตไฟฟ้าเท่าไหร่นะแล้วก็ทำไปทุกๆปี ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า นะเพื่ออะไรเพื่อจะบอกว่าไอ้สูงสุดตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องมีกำลังการผลิตไฟฟ้าพูดกันอย่างภาษาชาวบ้านคือโรงไฟฟ้านะ มากพอที่ผลิตสนองความต้องการไอ้จุดสูงสุดนั้น นะฮะ บวกกับเผื่อไว้ด้วยบวกเผื่อไว้ด้วย ก็เผื่อก็แล้วแต่นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไร
ครับ
ที่เผื่อไว้ก็เพราะว่ามันมีโรงไฟฟ้าบางโรงที่อาจจะต้องปิดซ่อมบ้างอาจจะเสียบ้างอาจจะเชื้อเพลิงไม่พออะไรก็ว่าไป เนี่ยฮะเป็นวิธีการที่เราทำก็คือดูในแง่ความต้องการเสร็จแล้วก็หันไปดูว่าไอ้โรงไฟฟ้าที่ว่าเนี่ยที่ว่าจะต้องมากพอที่จะตอบสนองความต้องการสูงสุดเนี่ยบวกไป
ครับ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันต้องเป็นโรงไฟฟ้าประเภทไหนบ้าง
อืม
ต้องใช้เชื้อเพลิงอะไรบ้าง
ครับต้องลงทุนเท่าไหร่จะจุดอ่าดูแลตรงไหนยังไง
และต้องเมื่อไหร่
ครับ
ต้องลงทุนเมื่อไหร่
อืม
นะและโรงไฟฟ้าเก่าเนี่ยมันจะหมดอายุเมื่อไหร่
อืม
นะฮะ และที่สำคัญก็คือว่า แล้วเงินที่ต้องใช้เท่าไหร่
เท่าไหร่อ๋อนี่สำคัญมาก
อันนี้สำคัญมากเลยเนี่ยเศรษฐศาสตร์จะเข้ามาตรงเนี้ยนะ
<laughs> คิด คิด คิดหมดแล้วแต่ว่าไม่มีไม่มีตังค์ทำไม่มีทุนทำก็ไม่ประโยชน์
เออ คือ ดูเชื้อเพลิงอย่างเดียวดูไอ้หน้าตาของโรงไฟฟ้าอย่างเดียวไม่พอต้องดูว่าแล้วเงินที่จะต้องลงทุนเท่าไหร่
ครับ โอ้ฟังแล้วทุกเรื่องสำคัญหมดนะฮะ
นะฮะและเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มีวิธีการนะฮะใช้การคำนวณทางสถิติก็ดีทางคณิตศาสตร์อะไรต่างๆแล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกมาว่าโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้ปีนั้นปีนั้นจะต้องมีโรงไฟฟ้าชนิดนั้นชนิดนี้
อืม
เข้ามาและออกไปอะไรยังไงบ้างและเป็นเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่
อืม
นะฮะ
เพื่อ
นี่คือต้นทุนที่ต่ำที่สุด
กับ
ถ้าอยากจะให้ค่าไฟมันไม่แพงจนเกินไปจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
โอเคครับ
อันนี้เป็นวิธีการอย่างคร่าวๆเพราะนั้น ไฮไลท์ที่ว่าเนี่ยก็คือเรื่องของก็เมื่อกี้สองส่วนส่วนหนึ่งก็คือความต้องการมากแค่ไหน
ครับ
นะฮะซึ่งสรุปกันง่ายๆที่เราพบก็คือว่าในประเทศไทย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เราคงไม่โตมากเหมือนกับ ยี่สิบสาม ปีที่
อืมที่ผ่านมา
ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมานะฮะก็เฉลี่ย
มาครับ
เศรษฐกิจไทยก็คงโตปีหนึ่งประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างมากนะสี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าดีที่สุดก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราคิดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังยาก นะฮะเราก็มักจะใช้กรณีปกติคือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ และเพราะฉะนั้นการใช้ไฟฟ้าก็จะเติบโตประมาณนั้น
ครับ
นะฮะเพราะเพราะโดยมากการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันจะเพิ่มตาม
อืมตามสัดส่วนกัน
จี ดีพีตามขนาดเศรษฐกิจนะนี่คือไฮไลท์แรกเลยที่บอกนะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นข่าวดีคือมันไม่โตมากนะ
ครับ
นะ
เอาละเดี๋ยวจะพักสักครู่นะฮะท่านครับแล้วเดี๋ยวจะคุยกันต่อเพราะผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากว่าการเตรียมพร้อมรับมือสำหรับสิ่งที่บางทีอาจจะมองว่าเขาว่า worst case คือเลวร้ายที่สุดมันจะเกิดสิ่งที่ดีที่สุดตามมาในกรณีนี้ไม่ได้แปลว่าเลวร้ายแปลว่าไม่ดีนะฮะแต่ว่าเตรียมพร้อมไว้สำหรับสิ่งที่การใช้งานอย่างเต็มที่นะครับเพื่อเราจะได้วางแผนได้ถูกต้อง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไม่ได้นานเกินไปบางประเทศเขาวางแผนเป็นร้อยๆอาจจะเป็นพันปีด้วยซ้ำไปนะครับอย่างอังกฤษเนี่ยผมเข้าใจว่าโอ้วางแผนกันล่วงหน้าเป็นพันปีนะฮะอ่ะละครับช่วงนี้พักสักครู่นะครับพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีต่อครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่าพลังของการตั้งคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
กลับมาคุยกันต่อนะครับในรายการของเรานะครับพลังงานวันนี้นะครับเพื่อวันหน้ามีคำกล่าวของนักปราชญ์โบราณเขาบอกว่ามองอดีตจะเห็นอนาคตฉันใดก็ฉันนั้นนะครับเรื่องพลังงานคงคล้ายคลึงกันนะครับถ้าเรามองสืบค้นไปในพฤติกรรมการเจริญเติบโตการบริโภคนะครับของอดีตเราก็สามารถที่จะพยากรณ์อนาคตได้บ้างแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีตัวเร่งที่ทำให้ความเจริญเติบโตมัน รวดเร็วมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีที่เข้ามาแทนที่มากขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของความเร่งเร้าในเรื่องของการร่วมไม้ร่วมมือการแข่งขันระหว่างประเทศหรือหรือร่วมกันในอาเซียนก็ดีซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ต่อจากนี้ไปเนี่ย มองในมิตินี้นะครับแผนหรือ PDP เนี่ย Power Development Plan เนี่ยได้มีการมองในมุมใดๆบ้างนอกจากการลงทุนในเชิงเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับระหว่างประเทศมหภาคนี่เป็นยังไงครับอาจารย์
คือในแง่ไฟฟ้าเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยเรื่องระหว่างประเทศเนี่ยมันก็มีอยู่ เรื่องหลักๆเลยก็คือ ความต้องการ ใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยมันมากเกิน กำลังการผลิตภายในประเทศนะฮะ
ณปัจจุบันนี้เป็นอย่างนั้น
ปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะและเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสุทธิแล้วเราต้อง ซื้อไฟฟ้าโดยสุทธิแล้วเนี่ยนะต้องซื้อไฟฟ้าจากเพื่อนบ้าน
จากลาว
เพื่อนบ้านที่สำคัญก็คือประเทศลาวนั่นเองนะฮะแต่ในอนาคต
ครับ
นะตามแผนเนี่ย แม้กระทั่งลาวเองก็ ขายผลิตไฟฟ้าเต็มที่ก็ขายประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยก็ยังไม่พอ
อื
นะฮะ
ม
เพราะนั้นแผนของเราก็คือต้องซื้อไฟฟ้าจากรายอื่นด้วยนะที่
ครับ
รายที่เรามองก็คือพม่า
อืม
นะเพราะพม่าเองก็มีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าจากแหล่งน้ำนะแม่น้ำสารวินเนี่ย
อืม
นะฮะเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้า ขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็หวังว่าเขาคงมีไฟฟ้าเหลือที่จะมาขายประเทศไทยบ้าง นะอันนี้ก็เป็นแหล่งหนึ่งอีกแหล่งหนึ่งซึ่งเราอาจจะมองไกลๆหน่อยเนี่ยก็คือจีนตอนใต้
อืม
นะจีนตอนใต้เองก็มีการผลิตไฟฟ้าแต่ว่าเนื่องจากผู้คนเขาเยอะประชากรเยอะ
หยุดนาน ครับ
ก็อาจจะหวังได้น้อยหน่อยนะที่จะซื้อไฟฟ้าที่เหลือจาก
ครับ
จากประเทศ จากประเทศจีนจีนตอนใต้โดยเฉพาะ
ครับ
นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยของมาเลเซียนี่เราก็มีทั้งซื้อและขายนะบางจุดเราซื้อบางจุดและขาย แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือในอนาคตเนี่ยเราเชื่อว่า ในบางส่วนของชายแดนเนี่ย กับลาวก็ดีกับพม่าก็ตามเนี่ย เราเนี่ยเนื่องจากว่ามีสายส่งระบบสายส่งไฟฟ้าที่ค่อนข้างดี เพราะนั้นบางส่วนนี้เราซื้อจากลาวบางจุด
ครับ
เป็นไปได้ว่าอีกส่วนหนึ่งของประเทศลาวเนี่ย เราอาจจะต่อสายไปขาย
อืม
ให้กับคนในประเทศลาวในส่วน
ที่ไปไม่ถึงที่กันที่ชนที่กันดาร
พูดง่ายๆคือในตอนส่วนเหนือเหนือ
อ่า
ใกล้ๆประเทศใกล้ๆจังหวัดหนองคายเนี่ยเป็นจุดรับซื้อของเรา
ครับ อืม
นะเพราะว่าเขื่อนเขื่อนแล้วมันอยู่ทางเหนือของเราแต่ว่าตอนใต้ของเราเนี่ย
อืม
ไฟมันยังขาด
เราก็จะซื้อของเขามาขายของเขาเอง
และเขาเนี่ยนะในการเดินสายเขาเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะแต่ว่าสายของเราเนี่ยมันค่อนข้างดี
เราก็ได้มาจิ้นของส่วนต่างด้วยอืม
เพราะนั้นเราก็จะได้ไฟ จากของเขาหรือจากที่ไหนก็ตามเนี่ยแล้วก็มีโอกาสขายเขา
ครับ
สำหรับลาวตอนใต้ได้
ครับ
นะเพียงแต่ต่อสายข้ามไปนิดเดียวนั่นเองเพราะนั้นมันก็จะมีทั้งการซื้อและการขายเกิดขึ้นอันนี้ไม่ใช่ดีสำหรับประเทศไทยอย่างเดียวก็ดีสำหรับประเทศเพื่อนบ้านด้วยเขาไม่ต้องลงทุนมาก
อืม อืม
พม่าก็เช่นเดียวกันนะฮะในลักษณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีจุดทั้งซื้อและขายปัจจุบันนี้เราก็ขายไฟให้กับพม่า
อืม
นะฮะที่ท่าขี้เหล็กก็ดี ที่แม่สอดก็ตามเนี่ย
ครับครับ
จริงๆแล้วไทยขายไฟให้พม่าก็ด้วยเหตุผลที่ผมว่าเนี่ยก็คือเรามีระบบสายส่งที่ค่อนข้างดีนั่นเอง
ครับขออนุญาตวกกลับมาที่ประเทศไทยในกรณีที่ว่าถ้าหากว่าจะมีการ พัฒนาพลังงานโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าเนี่ยในรูปแบบใหม่เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการถกเถียงกันเยอะมากในเรื่องของพลังงานปรมาณูนะครับซึ่งประเทศไทยก็ก็เป็นห่วงนะครับในขณะเดียวกันที่หลายประเทศเนี่ยเขาก็ก็ได้ใช้เป็นกระแสพลังงานหลักด้วยนะครับมีเตาปฏิกรณ์ปรมาณูเนี่ยเยอะมากอย่างญี่ปุ่นเนี่ยอะไรแต่พอข่าวคราวมาตั้งแต่เชอร์โนบิลตั้งแต่ล่าสุดมาสึนามิที่
ครับ ครับ อืม
ญี่ปุ่นทำให้ความหวาดกลัวในเรื่องของพลังงานตรงนี้ผมถามในอนาคตว่ามีผมคิดว่าต้องคงมีการคุยกันอยู่แล้วว่าพลังงานของถ่านหินก็ดีของเขื่อนต่างๆก็ไม่พออยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะใช้พลังงานอะไรเข้ามาทดแทนหรือว่ามาเป็นทางเลือกใหม่พลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์หรือใดๆครับ
ครับอันนี้เรียนให้ทราบก่อนว่าเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าของไทยก็คือแก๊สธรรมชาติอันนี้ผมว่า ท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะทราบดีนะประมาณเกือบ
ทราบครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ย ต้องใช้เชื้อเพลิงที่อยู่ในรูปของแก๊สธรรมชาติแก๊สธรรมชาติไม่ว่าจากอ่าวไทยไม่ว่าจากพม่าอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ซึ่งเราคิดว่ามันค่อนข้างมากและอาจจะมากเกินไปเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องหันไปพึ่งเชื้อเพลิงอื่นๆมากนะเรามองไปมองมาเนี่ย อันแรกเลยที่เราคิดว่าควรจะทำก็คือเชื้อเพลิงที่ มีวัตถุดิบ เป็นวัตถุดิบในประเทศ
ในประเทศครับ
ก่อน นะฮะซึ่งมันก็มีอยู่ไม่น้อยนะว่านับจริงนะฮะก็คือพวกที่เขาเรียกชีวภาพนะฮะพวกวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรนะฮะ แกลบ กากอ้อยชานอ้อย
ครับ
พวกนี้เราก็เอามาใช้แล้วในการผลิตไฟฟ้านะ แล้วก็ยังมีพวกซังข้าวโพดยกตัวอย่างนะเศษไม้อะไรต่ออะไรพวกนี้อันนี้ก็
ครับ
เราก็ยังไปส่งเสริม แต่ว่าเมื่อรวมๆกันแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันก็ยังน้อยอยู่นะเพราะว่าถึงแม้เราจะ ใช้เยอะก็ตามเนี่ยนะฮะ
ใช้อย่างมหาศาลก็ตามแต่ก็สัดส่วนในการ
ต้นทุนก็ค่อนข้างสูงนะไม่ใช่ถูกนะฮะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะส่งเสริมแต่ว่าไอ้ปริมาณวัสดุที่ใช้เนี่ยนะฮะ มันยังค่อนข้างน้อยแล้วมันกระจัดกระจายนะอย่างแกลบเนี่ยเรานึกว่าเรามีเยอะใช่เยอะจริงแต่มันอยู่ทั่วประเทศ
การขนส่งอีกฮะใช่ไหม
นะเพราะนั้นถ้าจะมาขนส่งมารวมมาอยู่ในจุดเดียวกันเป็นโรงไฟฟ้า
ก็เป็นต้นทุนที่สูงอีกอ่า
ต้นทุนมันจะสูง นะฮะ นอกจากนั้นเราก็อยากจะส่งเสริมเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
นะซึ่งต้นทุนก็ยังสูงอยู่นะฮะพลังงานลมเราก็เริ่มมีแล้วต้นทุนก็ยังสูงอยู่พวกนี้ค่าลงทุนเริ่มแรกเนี่ยค่อนข้างสูงหมดนะ ทำไปยังไงไงก็ตามอย่างมากตามแผนของเราเนี่ยคิดว่าไอ้พวกนี้รวมกันเนี่ยเรียกว่าเป็นพลังงานหมุนเวียนเนี่ย ซึ่งใช้วัสดุในประเทศเป็นส่วนใหญ่เนี่ย ก็ได้อย่างมากที่สุดก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดดีๆจริงๆก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะยากสักนิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่
ครับ
เรียกว่ายังต้องออกแรงกันมากอยู่ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือนี่คืออะไรส่วนที่เหลือก็คือลิกไนท์ซึ่งเราใช้เยอะอยู่แล้วมันคงไม่เพิ่มมากไปกว่านั้นนะใช้ที่แม่เมาะเท่าไหร่ก็แค่นั้นไปจะเป็นอีก ห้าสิบหกสิบ ปีข้างหน้าก็ว่าไปแต่ว่าเพิ่มมากไม่ได้ เพราะว่าเราก็ทราบดีว่าลิกไนท์เนี่ย
มีผลกระทบ
ใช้มากๆเนี่ยมันสกปรกถึงแม้จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีก็ตาม
ภาวะโลกร้อน ครับ
อีกอันนึงก็คือถ่านหินนำเข้า ถ่านหินนำเข้านี่จะดีกว่าลิกไนท์เพราะเป็นถ่านหินที่มีคุณภาพดีนะก็มีการใช้มากขึ้นและเราหวังว่าในอนาคตจะมีการใช้มากขึ้น รวมทั้งหลายทั้งปวงก็ยังไม่พอในอนาคตเนี่ย ในที่สุดอาจจะต้องมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แต่นี้ที่เราพูดเนี่ยก็คงสักประมาณ ผมว่าอย่างน้อยนะสิบปีข้างหน้านะสิบปีข้างหน้าเราทราบดีว่า
สิบปีนะสิบปี ครับ สิบปี
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่เป็นที่ยอมรับของสาธารณชน เพราะว่าข่าวที่เราได้มันเป็นข่าวที่ไม่ดีนะประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่นซึ่งเราทราบดีว่าโอ้โห มีความเข้มงวดในเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆยังมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพราะนั้นเราก็คิดว่าเรื่องนิวเคลียร์เนี่ย ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ค่อย อยู่ในแผนแบบชัดเจนนักแต่ว่า เราจะมีแผนเตรียมพร้อมไว้ก่อน นะเพราะนั้นอีกสิบปีข้างหน้าถ้าเทคโนโลยีมันดีขึ้นความปลอดภัยดีขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะนำมาใช้ได้ในที่สุด
ครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมมีส่วนร่วมนะครับอย่าคิดว่าบางเรื่องไกลตัวเกินไปเรื่องการผลิตเรื่องอะไรต่างๆวันนี้อาจจะคุยดูภาพใหญ่แต่ว่าลองถามตัวเองสิครับว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยท่านใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างอย่างน้อยมือโทรศัพท์มือถือที่ท่านถืออยู่เนี่ยก็ต้องใช้ไฟบางคนเครื่องเดียวไม่พอต้องมีหลายเครื่องแล้วก็ต้องมีแบตสำรองด้วยนะฮะ
ใช่
แล้วก็ รถยนต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใช้แบตเตอรี่ทั้งนั้นนะฮะไฟฟ้าทั้งนั้นแหละครับท่านครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องคิดล่วงหน้านานๆเพราะถึงเวลาพอจวนตัวจริงๆไม่คิดเตรียมพร้อมไม่ทันก็ เราเองจะเดือดร้อนนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณนะฮะท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับดร.พรายพล คุ้มทรัพย์ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ยินดีครับ
ช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้าติดตามกันต่อในเรื่องของกินเที่ยวทั่วไทยนะครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่าพลังของการตั้งคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สวัสดีครับ ตอนนี้เข้าสู่ในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ตอนนี้เราจะได้นำร้านอาหาร Love is Bistro นะครับ เป็นสาขาที่สองของ Central Embassy ซึ่งสาขาแรกของเราอยู่ที่ Victory Hotel ซอยพหลโยธินซอยสามนะครับ ซึ่งอาหารของเราจะเป็นไทยยุโรปครับ เป็นไทย modern ร้านเราตกแต่งสไตล์วินเทจ ชิโน European ครับผม ซึ่งอาหารของเราจะเป็น แนวใต้ส่วนมาก ซึ่งเรา เมนูขึ้นชื่อของเราคือแกงปูบ้านพังงานะครับ ซึ่งมีส่วนผสมคือเป็นเนื้อปูปูม้านะครับผม ซึ่งตอนนี้เราเราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ และส่วนที่ที่สำคัญที่สุดคือพริกแกง ซึ่งพริกแกงตัวนี้เรานำมาจากพังงาโดยตรงนะครับ ซึ่งเราจะเป็นการโขลกเองตามทำด้วยมือนะครับผม แล้วส่วน ที่สองคือเป็นเนื้อปูล้วน นะครับผมที่ต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคือ ตัวที่สามคือน้ำมันพริกเผาเพื่อตกแต่งสีให้มีรสชาติอาหารมีสีสวยนะครับผม แล้วที่สำคัญคือกะทิต้องเป็นกะทิที่สด ที่ใหม่เราไม่ใช่กะทิกล่องนะครับ เพราะว่าเราจะได้ความหวานของกะทินะครับ เราจะเริ่มขั้นตอนในการทำเลยนะครับ ผมเปิดไฟครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเติมน้ำกะทิลงไป ผัดให้กะทิให้แตกมันนะครับผม ไฟปานกลางนะครับ เราจะคนไปเรื่อยๆนะครับกันกะทิติดไม่ ไม่ติดก้นกระทะนะครับ เราคนไปเรื่อยๆจนกว่ากะทิลองของเราจะแตกมัน ซึ่งจะมีพายน้ำมานิดๆหนึ่งจะมีวันคอมันวาวนะครับผม อันนี้ครับเห็นสังเกตไหมครับควันจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งกะทิของเราได้เริ่มเดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเติมพริกแกง ซึ่งถ้าเราไม่ ทานไม่ไม่จัดรสไม่จัดมากก็ใส่แค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่ารส พริกแกงตัวนี้จะเผ็ดมากเป็นมาจากใต้โดยตรงนะครับผม คนนะครับ เราผัดจน กะทิแล้วก็เครื่องแกงเข้ากันได้ดีนะครับผม ใส่น้ำมันพริกเผา นิดนึง กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับ นะครับสีจะเริ่มจัดขึ้นข้นขึ้น มีความวาวสวยของน้ำแกงนะครับเสร็จแล้วเราเริ่มใส่ปู เราจะสังเกตว่าปูสุกไม่สุกนะครับอยู่ที่เปลือกนะครับจะออกเป็นสีส้มนะครับผมแล้วเนื้อจะออกเป็นสีขุ่นนะครับจะไม่ใสแสดงว่าปูสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นี้เราก็ดับไฟครับปูสุกแล้วครับผม ทีนี้เราก็จัดปู ลงในจานให้สวยงามนะครับผม เสร็จแล้วจ้ะ ปิดไฟ ตักน้ำแกงใส่ถ้วยนิดหน่อยคลุกคลิก ครับผม โรยด้วยใบมะกรูดซอยนะครับผม แล้วก็เพิ่ม พริกเพื่อสีสันสวยงาม แล้วก็ท็อปด้วยเนื้อปูครับ จะให้ดูน่ากิน ยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบทานปูที่มีเปลือกนะครับผม เสร็จแล้วครับแกงปูบ้านพังงาสไตล์ Love Eat ครับผม เรียบร้อยครับ ครับ ครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลเอมบาซีนะครับอยู่ที่ชั้นห้านะครับผม จะเปิดเวลาตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง สี่ทุ่มนะครับ เชิญชวนมาแวะทานอาหารสไตล์ โฮมเมดและรสจัดได้ครับที่ Love Eat ครับผมขอบคุณครับ